สวัสดีครับ กลุ่ม Chaser ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพัฒนาการทางประวัติศาสตร์สมัยประชาธิปไตยครับ โดยมีสมาชิกครับผมเด็กชาย kittikun เพ็งแจ่มครับ
ผมเด็กชายจิรัตน์แสงพงศ์ครับ ผมเด็กชายณัฐนนท์สาสีครับ ผมเด็กชายกิติทัศน์คำโทครับ ผมเด็กชายณัฐพลสมศรีครับ
ผมเด็กชายภูเจ้าโลหิตตาภิรมย์ครับ
ผมเด็กชายกัตวิทย์นั่นบวชครับ
ไอ้นี่มันชื่อรัฐภูมิธรรมพรที่ต้องทำแบบนี้เพราะมันมาสาย
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยอะครับ หนึ่ง พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่มีผลต่อราษฎรและประเทศชาติ ทั้งในเรื่องของความกินอยู่ดีของราษฎร เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติในยามภาวะสงครามและการรุกรานจากภาคภายนอก ทำให้ประเทศไทยสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยความมั่นคงและปลอดภัย สอง สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในลักษณะที่เป็นไปด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญโดยพยายามปรับเปลี่ยนนโยบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สาม ทรัพยากรธรรมชาติทั้งทางบกและทางทะเล เป็นพื้นฐานดำรงชีวิตของคนไทยและความมั่นคงของประเทศ เช่น ป่าไม้ แร่ธาตุ แก๊สธรรมชาติ สี่ การมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทำให้พัฒนาประเทศไทยทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมดำเนินไปอย่างระบบตามหลักของการพัฒนาดังนั้นสภาพความเป็นอยู่ทั้งด้านเศรษฐกิจ ศึกษาและสาธารณสุข การคมนาคมและด้านอื่นๆจึงมีการขยายตัวออกไปทำให้ไทยมีความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง
พัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับ ในสมัยประชาธิปไตยไทยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จนถึงปัจจุบัน พัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองนะครับ แบ่งได้สามระยะที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง การเมืองการปกครองภายใต้การชี้นำของคณะราษฎรภายใต้การนำของพันเอกโพธพหลโยธินนะครับ ซึ่งคณะราษฎรได้วางเป้าหมาย หก หลักประการหรือที่เรียกว่าอุดมการณ์ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนี้ ซึ่งมีดังนี้ครับ หนึ่ง จะต้องรักษาความเป็นเอกราชในการทางการเมืองครับ สอง จะต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ สาม จะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ สี่ จะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ห้า จะต้องให้ราษฎรมีเสรีภาพ และ หก จะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎรครับ สองนะครับ การเมืองการปกครองภายใต้การรัฐประหาร นับตั้งแต่รัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ ธำนงนาวาสวัสดิ์ ได้ถูกรัฐประหารตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นต้นมาจนถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยมีการรัฐประหารยึดอำนาจโดยคณะทหารรวมทั้งหมด สิบ ครั้งครับ สาม นะครับ การเมืองการปกครองภายใต้กระแสเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตย ภายหลังที่ประเทศไทยถูกคณะรัฐประหารทำการยึดอำนาจและหันไปใช้อำนาจเผด็จการการปกครองหลายครั้ง จนในที่สุดไปการเรียกร้องประชาธิปไตยของบรรดานิสิตนักศึกษาและประชาชน เกิดการนองเลือดเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบหก พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า และพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ เหตุการณ์มหาวิปโยคนะครับ สี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก เกิดขึ้นภายหลังจอมพลถนอม กิตติขจรนายกรัฐมนตรีได้ใช้กำลังทหารยึดอำนาจของตนเองเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ยกเลิกรัฐธรรมนูญและหันไปใช้อำนาจเผด็จการการปกครองครับ เหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ภายหลังเหตุการณ์มหาวิปโยค สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก แล้ว ประเทศไทยได้มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำหรับใช้ในการปกครองประเทศครับ มีการเลือกตั้งทั่วไปและจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศจนถึงพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นิสิตนักศึกษาได้ชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้จอมพลถนอม กิติขจรเดินทางออกไปนอกประเทศ ภายหลังที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอีก การชุมนุมประท้วงของนักนิสิตนักศึกษาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปสลายการชุมนุมในตอนเช้าของวันที่ หก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากครับ ต่อมานะครับเหตุการณ์พฤษภาทมิฬนะครับ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้มีการชุมนุมประท้วงการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาคราประยูร อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบก มิได้มีการเลือกตั้ง รัฐบาลได้ใช้กำลังปราบปรามผู้ชุมนุมจนทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงเรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬนะครับ
สำหรับหัวข้อ สองจุดสอง นะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นสองระยะ หนึ่ง นะครับ การพัฒนาสภาพเศรษฐกิจแบบทุนนิยมโดยรัฐในสมัยจอมพลพิบูลนะครับ รัฐให้ความสำคัญแก่ นายทุนขนาดย่อม ข้าราชการและชาวนาที่ร่ำรวยนะครับ โดย รัฐเน้นให้ประชาชนสนับสนุนงานของคนไทย โดยนำขวัญที่ว่าของไทยไทยทำไทยใช้หรือไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับ
พัฒนาการด้านสังคมนะครับ สังคมไทยภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันอยู่ในภาวะของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในหลายด้าน โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี มีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น มีการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิต และแม้ว่าประชาชนจะมีอิสระเสรี มีรายได้ และมีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์ทางสังคมและจิตใจกลับเสื่อมลง โดยให้ความสำคัญกับวัตถุนิยมและบริโภคนิยม ทั้งยังมีการแข่งแย่งแข่งขันเพื่อความอยู่รอด ซึ่งส่งผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่และก่อให้เกิดปัญหาสังคมครับ
ครับวันนี้เราจะมาพูดต่อเรื่องสภาพทางเศรษฐกิจภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ในพศ สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลได้ประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแรกนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์คือ การยกมาตรฐานครองชีพของประชาชนให้ดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนับตั้งแต่มีการประกาศใช้แผนเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง รัฐบาลได้เน้นให้สิทธิ์แก่นักลงทุนต่างชาติโดยเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ และเกษตรกรรมมากขึ้นทำให้ทำให้ชาวต่างชาติมีการลงทุนมากขึ้นครับ แต่เนื่องจากรัฐบาลเน้นอุตสาหกรรมมากเกินไป จึงทำให้เศรษฐกิจทางเกษตรกรรมลดลงนะครับ ในระหว่างพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไทยต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ เช่นการภาวะเงินเฟ้อนะครับ การขึ้นราคาน้ำมันสินค้าราคาแพงนะครับ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แม้ว่ารัฐบาลไทยได้ออกกฎหมายส่งเสริมการลงทุนฉบับใหม่นะครับ แต่เศรษฐกิจของไทยก็ยังประสบปัญหากับการขาดทุนสินค้าอย่างหนัก ปัญหาการว่างงานนะครับ รัฐบาลได้แก้ปัญหาด้วยการห้ามนำเข้าสินค้าและขึ้นภาษีสินค้าหลายชนิด ในช่วงพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ไทยประสบวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงโดยรัฐกำหนดโครงการ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อให้มีการรวมศูนย์ในการแก้ปัญหานอกจากนี้รัฐบาลยังได้ตัดสินใจลดค่าเงินบาทเพื่อแก้ปัญหาระหว่างประเทศด้วยครับ ต่อมาเกิดการรัฐประหารในพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทำให้มีการชะลอการลงทุนในประเทศไทย รัฐบาลจึงต้องเปิดโอกาสให้อุตสาหกรรมมีการแข่งขันโดยเสรีกว่า สามสิบ ประเภท อีกทั้งมีการควบคุมราคาน้ำมันแต่ปล่อยให้ราคาน้ำมันลอยตัวตามนโยบายเสรีอีกด้วย ระหว่างพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มีการกู้เงินเพื่อนำมาขายขยายโครงงานโครงการลงทุนจำนวนมากทำให้จำนวนหนี้สินในภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นสองเท่าตัวครับ ระหว่างพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ รัฐบาลได้เร่งออกมาการเพิ่มทุนสำรองระหว่างประเทศและพยายามรักษาเสถียรภาพของค่าเงินบาท รัฐบาลต่อมาได้ใช้นโยบายเศรษฐกิจประชานิยมโดยสนับสนุนให้เศรษฐกิจขนาดเล็กและ เอส เอ็ม อี ขนาดกลางเป็นฐานหลักของประเทศมีการพักชำระหนี้ของเกษตรกรรายย่อยครับ ในหัวข้อที่ สองจุดสี่ นะครับ พัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ มีแบ่งออกเป็นสี่ระยะดังนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ หลังพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมานโยบายของต่างประเทศของไทยยังคงมีเป้าหมายเพื่อรักษาเอกราชของประเทศโดยไม่ต้องเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ โดยทำตัวให้เป็นกลางนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์จะมีลักษณะแบบการประกาศนโยบายเป็นกลาง การผูกมิตรไมตรี การเจรจาทางการทูตนะครับ นอกจากนี้ในรัฐบาลขณะนั้นได้พยายามเปิดการเจรจากับ นานาประเทศเพื่อขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก และขอทำสนธิสัญญาใหม่ที่เสมอภาคเพื่อให้เป็นอิสระทางด้านภาษีอากรและการศาลนะครับ ในระยะที่สองนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองไทยดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศโดยมีเป้าหมายเพื่อรักษาเอกราชและอำนาจประชาธิปไตยเอาไว้ โดยลักษณะความสัมพันธ์มีลักษณะเช่น การประกาศนโยบายเป็นกลาง การผูกมิตรไมตรี การต่อรองผลประโยชน์ การทำสงครามครับ เมื่ออังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนีวันที่ สาม กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ประเทศไทยประกาศเป็นกลางทันที ต่อมาไทยมีความขัดแย้งกับฝรั่งเศสเกี่ยวกับเรื่องปักปันเขตแดนระหว่างไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส จนไทยต้องประกาศสงครามกับอินโดจีนฝรั่งเศสเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และยุติลงในพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยญี่ปุ่นเป็นผู้ไกล่เกลี่ยผลจากการทำเจรจาทำให้ไทย ได้ดินแดนที่เคยเสีย ไปกลับคืนมา และเมื่อญี่ปุ่นปิดฉากทำสงครามกับแห่งเอเชียบูรพาในวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้ขออนุญาตเดินทัพผ่านประเทศไทย เพื่อไปโจมตีกองทัพพันธมิตรในพม่าและอินเดีย รัฐบาลไทยจำต้องเพื่อแลกกับการรักษาเอกราชประชาธิปไตยของชาติครับ ในระยะที่สามนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยสมัยสงครามเย็น ภายในหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงโลกตกอยู่ในสภาวะสงครามเย็นหรือสงครามอุดมการณ์ซึ่งเป็นความขัดแย้งทางอุดมการณ์ ทางการเมืองโลกเสรีประชาธิปไตยที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำกับฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ที่มีสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำทั้งสองฝ่ายจะไม่ใช้อาวุธสงครามกันโดยตรงแต่จะใช้วิธีโฆษณาชวนเชื่อให้เกิดความระแวงฝ่ายตรงข้าม มีการแข่งขันสะสมอาวุธสงครามและการลังรบ ฝ่ายตรงข้ามเกิดความหวาดกลัวรวมทั้งใช้ประเทศที่เสมือนตัวแทนทำสงครามสู้รบกันครับ ในระยะที่สามเอ้ยในระยะที่สี่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยภายหลังสงครามเย็นภายหลังสหรัฐอเมริกาฟื้นฟูความสัมพันธ์กับสาธารณประชา ประชาชนจีนและรับรองให้จีนได้เข้าเป็นสมาชิกองค์กรสหประชาชาติที่ แล้วประชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยจึงมีลักษณะเป็นมิตรไมตรีกับทุกประเทศจึง ถึงแม้ว่ามีระบอบการปกครองที่ต่างไปจากไทยโดยมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับประเทศที่ปกครองคอมมิวนิสต์ให้ความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศเพื่อรักษาสันติภาพของโลกและวางตัวไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งครับขอบคุณครับ
บทบาทสำคัญของประชาธิปไตยต่อสังคมโลกนั้น เริ่มตั้งแต่เข้าเป็นสมาชิกองค์กรสหประชาชาติเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองห้าแปดเก้า นะครับ ประเทศไทยได้แสวงหาความช่วยเหลือจากมิตรประเทศนะฮะ และได้ แสวงหาความช่วยเหลืออื่นๆในกรอบขององค์กรประชาสหชาตินะครับ ดังนั้นในสมัยประชาธิปไตยของประเทศไทยได้มีบทบาทต่อสังคมโลกมากนะครับ
ตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อการพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับ ในสมัยประชาธิปไตยได้มีเหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อการพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของไทยหลายเหตุการณ์นะครับ ไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น ในทวีปยุโรปนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองครับ ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายอักษะประกอบด้วยประเทศเยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น และฝ่ายพันธมิตรต่างๆครับ
บทบาทและความสำคัญของ พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนะครับ หลังจากรเจ็ดได้สิ้นพระชนม์ลงนะครับ มาเป็นรแปดได้มา สืบต่อพระราชสมบัตินะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของรแปดนะครับรแปดนะครับ ได้รับเชิญไปเป็นประธานเดินสวนสนามของทหารที่ทำสงครามเสรีไทยครับ หลังจากนั้นอีกไม่นานครับรแปดก็ได้ถูกลอบปลงพระชนม์ครับ แล้วก็จบสมัยรแปดไปเลยครับ
พระราชกรณียกิจที่สำคัญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหนึ่งนะครับโครงการฝนเทียมนะครับสองครับโครงการแก้มลิงนะครับสาม กังหันน้ำนะครับสี่นะครับโครงการ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับห้านะครับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหกนะครับ ทฤษฎีใหม่นะครับเจ็ดนะครับศูนย์ศึกษาเนื่องมาจากอันพระราชดำรินะนะครับเป็นศูนย์พิพิธภัณฑ์ ธรรมชาติสิ่งมีชีวิตนะครับ
พระบาทสมเด็จพระวรชิรเกล้าอยู่หัวหรือสิบนะครับ มีพระพระราชกรณียกิจสำคัญดังนี้ครับ ด้านการศาสนาครับ ทรงเข้าพิธีเป็นองค์พุทธมามกะ มามกะครับ ทรงอุปถัมภ์พระรางต่างๆครับ เช่น วัชิธรรม สาธิ ต่อตวนระมหาราชครับ ด้านการแพทย์นะครับ คือพระองค์ทรงเสด็จดำเนินไป ไปประกอบพิธี ศิลาฤกษ์ครับ และ ทรงเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระ ยุพราช ด้วยพระองค์เองทุกแห่งเลยครับ ครับ ต่อไปขอเป็นตาคุณบอสนะครับ
ด้านด้านด้านเกษตรนะครับ พระองค์ได้เสด็จดำเนินไปที่ ในพระราชพิธีพืชมงคล พระ นางขันแรกนาขวัญนะครับ
ในตอนเช้านะครับ วันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่แปดสี่ นะครับ รัฐบาลไทยได้มีการตกลงยุติการสู้รบกับประเทศญี่ปุ่น และยินยอมให้กองทัพญี่ปุ่นเดินทัพผ่านประเทศไทยนะครับ ต่อมาจอมพลพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีเห็นว่าญี่ปุ่นอาจจะไม่ เป็นฝ่ายชนะสงคราม ทำให้รัฐบาลไทยเปลี่ยนนโยบายเป็นประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษใน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ด้วยเหตุผลนี้จึงนำไปสู่การต่อต้านอิทธิพล ที่ญี่ปุ่นของคนไทยผูกรักชาติจำนวนหนึ่ง หลังจากรัฐบาลไทยยอมให้กองทัพ ญี่ปุ่น ผ่านไปแล้วผ่านประเทศไทยไปแล้ว โดยคนไทยได้ก่อตั้งกระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นขึ้นทั้งในประเทศและนอกประเทศ ประกอบด้วย สาม กลุ่มใหญ่ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มคนไทยในสหรัฐอเมริกา มีหม่อมหลวง สนีสนี ปราโมทอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตัน ดีซี เป็นแกนนำครับ กลุ่มไทยในอังกฤษ มีกลุ่มนักเรียนไทย มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เป็นแกนนำ และกลุ่มคนไทยในประเทศไทย นายปรีดีพนมยงค์พนมยงค์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นแกนนำครับ ต่อมานะครับ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สี่ร้อยแปดสิบ แปด ขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นได้ร่วมมือกันกับ ได้ร่วมปฏิบัติการลับนะครับ กับนายปรีดีพนมยงค์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นขบวน เป็นหัวหน้าขบวนการนี้จึงใช้ชื่อว่าขบวนการเสรีไทย โดยที่สหรัฐอเมริกา และอังกฤษให้การรับรอง ซึ่งขบวนการเสรีไทยนี้ได้ปฏิบัติการลับให้ความช่วยเหลือต่อพันธมิตรต่อต้านญี่ปุ่นในประเทศไทยมาตลอดนะครับ ภายหลังญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ฝ่ายพันธมิตรในวันที่ สิบสี่ เอ้ยในวันที่ สิบห้า ขออภัยครับ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แล้วนายพนมพนายปรีพนมยงค์ผู้สำเร็จราชการแทน พระองค์ จึงได้ออกประกาศสันติภาพว่าวันที่ สิบหก สิงหาคม พอพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบแปด ถือว่าเป็นประกาศสงครามของไทยต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเป็นโมฆะนะครับ ในการเจรจา ระหว่างไทยกับอังกฤษนะครับ เพื่อให้ได้ข้อยุติธรรมผลดีต่อประเทศไทย ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์หม่อมหลวง เสนีปราโมทอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีนะครับ ของสหรัฐอเมริกาจึงเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด ครับ หลังสงครามโลกยุติได้ประมาณหนึ่งเดือน และได้เปิดเจรจาฝ่ายพันธมิตรทำให้ผลทำให้เป็นผลทำให้ประเทศไทยมิได้ตกลงเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม ดังนั้นจะเห็นได้ว่านายปรีดีพนมยงค์ได้ออกแถลงการณ์ ประกาศสันติภาพภายหลังที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ได้ตั้งหนึ่งวัน นับเป็นนโยบายแก้ไขปัญหาที่ทำให้ไทยไม่ถูกยึดครองจากกองทัพฝ่ายพันธมิตร และการที่เสนอให้หม่อมหลวงเสนีปราโมชนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยอมเป็นผลดี ย่อมเป็นผลดีต่อสถานการณ์ประเทศไทยหลังสงคราม เพราะอเมริกาเนี่ยให้การสนับสนุนทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันในการต่อต้านญี่ปุ่นในฐานะตัวแทนของคนไทยส่วนใหญ่ หลังจากนั้นประเทศไทยก็ได้เปิดเจรจาความตกลง หรือความตกลงและฟื้นฟู ผูกสัมพันธ์กับประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส จีน และสหและสหภาพโซเวียตเป็นผลสำเร็จทำให้มหาอำนาจทั้งห้าประเทศทำรับคำรับรองให้ไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ โดยประเทศไทยเป็นสมาชิก สหประชาชาติภายในการรับรองอย่างเป็นเอกฉันท์จากที่ประชุมใหญ่ขององค์การสหกรณ์ประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครับผม
มาสายครับครับมาสายมาสายมากครับดูครับ โอ้กี่โมงแล้วเนี่ยเขานัดกี่โมง เขานัดกี่โมงเนี่ย นัดกี่โมงครับ ครับเขานัดกี่โมงเนี่ย เอาบอกกล้องหน่อยดิ เขามาเขานัดเขานัดกี่โมง
ผมมาสายครับ ผมยอมรับ
พร้อมยังเนี่ย กระโดดแล้วก็นั่ง
เป็นไง
อันนี้เบื้องหลังเหมือนกัน
อ๋อ
ถ่ายเบื้องหลังอะไรเยอะแยะจัง
อ๋อก็ถ่ายเบื้องหลังไง
ไอบอลมันบันทึกไว้ในได